นะทุกตรงอ่ะที่ประเทศไทยเนี่ยล้ำมาประเทศกู แต่พวกมึงก็ไม่เคยยอมรับกันสักที คิดว่าพวกกูเนี่ยไปล้ำพวกมึง แต่ที่แท้ก็คือทุกตรงก็คือพวกมึงอะล้ำพวกกู
นี่เข้าทางบักบอยเลยนะ เออ นายกไทยออกมาเว้าแบบนี้เข้าทางมันเลยนะบักบอย เออ มันฟ้าวเฮ็ดคลิปออกมาตอบโต้อย่างเร็วเลยนะ เออ กูอยากรู้คือกันล่ะว่าประเทศไทยเนี่ยไปรุกล้ำแผ่นดินกัมพูชาหม้องใดตรงใด เออ กูบ่เคยเห็นประเทศไทยไปรุกล้ำแผ่นดินกัมพูชานะ กูเห็นแต่กัมพูชานะรุกล้ำแผ่นดินไทย เออ คันมึงว่าประเทศไทยไปรุกล้ำแผ่นดินกัมพูชาเนี่ย มึงหาหลักฐานมากางเลย แล้วมึงก็ออกมาชี้เลยว่าตรงไหนที่ว่าประเทศไทยไปรุกล้ำแผ่นดินกัมพูชานะ เออ กูว่ามีแต่กัมพูชานะมารุกล้ำแผ่นดินประเทศไทยเนี่ย เออ นายกไทยออกมาเว้าแบบนี้เออ บักบอยมันได้ทีมันเลยนะ เออ เข้าทางมันเลยนะ มันฟ้าวเฮ็ดคลิปออกมาตอบโต้อย่างเร็วเลยนะบักบอยเนี่ย เออ เห็นบ่ <laughs> เออ คันมึงว่าประเทศไทยไปรุกล้ำแผ่นดินกัมพูชานะบ่ มึงหาหลักฐานมากางเลย แล้วมึงก็ออกมาชี้เลยว่าตรงใดที่ว่าประเทศไทยไปรุกล้ำแผ่นดินกัมพูชานะ เออ กูอยากรู้คือกันละ <laughs>